ก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับมาสด้าเต็มใจให้บริการนะครับผมวันนี้ผมพิเศษมากครับผมผมได้มาเจอ item ตัวหนึ่งฮะของ Mazda ครับ เรียกว่า พิเศษโคตรครับ ผมไม่คิดว่าผมจะได้เจอมันอีกแล้วเลยตัดสินใจถ่ายวิดีโอนะฮะนะครับเพราะว่า มันมีแค่ สิบสอง คันในประเทศนะครับ วันนี้ครับกำลังจะมีเจ้าของมารับครับ แต่ไม่บอกแล้วกันว่าเป็นใครนะครับ เรียกว่าเป็นเซเลบริตี้นะครับคนหนึ่งของประเทศเราเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตัวนี้ครับที่ผมพูดอยู่เนี่ยมันพิเศษยังไงแล้วมันคืออะไรครับ ลองไปดูเลยครับ ลองไปเลยครับมือ นี่เห็นไหมฮะ สีส้มๆแบบนี้ครับ แน่นอนครับ สิบสอง คันนะครับ ในประเทศไทยมีแค่ สิบสอง คันนะครับ มีแค่ สิบสอง คันเท่านั้นนะครับ ในประเทศนะครับ เจ้า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ตัว Limited ครับผม เรียกว่าพิเศษมากๆครับ ลองครับ ผมพามาดูความสวยงาม คือจริงๆอ่ะอยากจะถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆ แล้วก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะ เอาไว้ให้แฟนเพจไว้ได้ดูนะครับ ลงคิดว่าใครๆก็อยาก อยากถ้ามีเงินก็อยากจะเก็บไว้ละคันเนาะนะฮะ บอกว่าพิเศษมากนะครับ ความสวยงามของมันนะครับ นะฮะ สีส้มนะครับ เป็นสีส้มสีพิเศษนะครับนะฮะดูนะครับการออกแบบดีไซน์นะครับผมปกติ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ก็จะมีสีแดงสีขาวสีทั่วไปนะครับผมแต่ตัวนี้เนื่องจากเป็นสี limited นะครับผมนะฮะก็จะพิเศษมากดูขนาดขอบล้อครับดูครับ ดูครับดิสเบรกต่างๆครับสวยงามมากนะการออกแบบดีไซน์นะครับเรียกว่าเป็น limited edition นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากจะสะสมไว้นะครับผมนะครับลองมาดูครับโอ้โห ไม่ถ้าผมมีเงินนะฮะผมจะจัดสักหนึ่งคันแน่นอนครับ
อืม
เออนะฮะ
ภายในหน่อยไหม
แน่นอน ภายในอันนี้ต้องบอกว่าพอดีเขาล็อกรถไว้ครับ
ว้าว
ใช่ผมผมก็อยากจะเปิดภายในให้ดูนะครับแต่ว่าเจ้าของเจ้าของเขาก็รักมากอะเนาะนะครับเออนะฮะก็เป็น
ครับผม
limited ครับผมเนี่ยครับแต่ว่าสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจตัว เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับผมอยากได้นะครับ อ่าตัว limited เนี่ยแน่นอนมันน่าจะไม่มีแล้วฮะเพราะว่าถูกจับจองแล้วคิวยาวมากนะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับโอกาสที่จะหลุดยากมากนะครับ
อืม
สำหรับลูกค้าที่สนใจ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ อยู่ก็ยังสามารถดูเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวรุ่นธรรมดารุ่นปกติได้นะครับสามารถจองนะครับผมแล้วก็สั่งรถได้นะครับหกเดือนก็ได้รถแล้วครับผมไม่ว่าจะสีแดงสีขาวหรือสีที่อยากได้ครับแต่ว่าสีส้มเนี่ยไม่มีนะครับในประเทศไทยมีแค่สิบสอง
อืม
สิบสองคันเท่านั้นครับในประเทศนะครับ ว่าเป็น item พิเศษนะครับอันนี้สำหรับคนพิเศษหรือเซเลบริตี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย